อิสานบ้านดงบังครับ อ่าเมื่อนี้ก็ มาทำบ่อ อืม บ่อพักน้ำ แต่ว่า ปล่อยน้ำลงบ่อแล้ว แต่ยังบ่ทันเต็มเพราะว่า สองสามมื้อมานี่ เอ่อแดดบ่ค่อยมีเพราะว่า เอ่อฝนก็ตกพรำๆเมื่อคืนนี่ก็ยังตกอยู่ อ่าพรำๆมารินมาแล้วยามเว็นก็เมฆก็บ่มี ก็เลย ยังบ่น้ำยังบ่ทันได้เต็มบ่อ อ่ามาอัปเดตวิธีการ อืม เจาะพยางนี่ใส่ท่อเข้าไปแล้ว อ่าท่อระบายน้ำ ใส่ท่อเข้าไปแล้วนี่เจาะพยาง เราก็ใส่ท่อระบายน้ำไว้ทั้งในหรือจะไปใส่ทั้งนอกก็ได้ อืม นี่ก็ท่อด้านนอกท่อด้านนอกเอ่อถ้าเกิดว่า เราต้องการเอาท่อระบายน้ำมาไว้ข้างนอก ก็ เอาท่อระบายน้ำนั่นมาสวมเข้าไป อ่าปากท่อนี่เลย ปากท่อนี่ เราก็บ่ต้องไประบายน้ำมาจากข้างในมันน่ะไป อาศัยระบายน้ำมาจากข้างนอกเอา คือพอสวมท่อเข้าไปแล้ว อ่าเราก็ อ่าต้องการระบายน้ำออก เท่าใดเราก็ หมุนท่อคมท่อลงเอียงไป เอียงท่อไปเดี๋ยวมันก็จะ อ่าน้ำมันก็จะระบายออกเอง ถ้าเป็นด้านใน อ่าถ้าเป็นด้านข้างในก็คมท่อลงไป เอ่อเอียงท่อลงไปวันเถาะ เอียงท่อลงไปด้านใดด้านหนึ่ง น้ำมันก็จะไหลออกอ่า ถ้าเกิดว่า เวลาฝนตก เอ่อแห้งๆมา น้ำล้นบ่อเออ เขาก็เขาก็ตัดปากท่อเนี่ย ให้อยู่ในระดับเอ่อของ ของน้ำ เอ่อของพยางนั่นไป ของผ้าปูบ่อ ให้อยู่ระดับขอบบ่อเนี่ย ทั้งเบิดทั้งสี่ด้านเนี่ยคือจับระดับน้ำเรียบร้อยแล้ว อ่าแล้วก็ทำการเอาดินกบ เอาดินกบรอบขั้นรอบกบพยางเนี่ย รอบขั้นบ่อไว้ก็เสร็จไปด้านนึงแล้ว อ่าทั้งสี่ด้านนี่คือเฮ็ดอ่าแบบเดียวกันเบิดมันเอาไป พอน้ำเต็มบ่อมันก็สิอยู่ในระดับนี้แต่ว่าพยาง พยางเอ่อ ขอบบ่อด้านในกับขอบบ่อด้านนอกเนี่ย พยางขอบบ่อด้านด้านในจะต้องต่ำกว่าขอบเอ่อ พยางขอบบ่อด้านนอกเพื่อว่าเมื่อน้ำอ่าเต็มบ่อแล้ว น้ำก็สิเอ่อขึ้นมา เอ่อขึ้นมาอยู่ในระดับนี้ว่านั่นไปเอ่อ ขึ้นมาอยู่ในระดับนี้แล้วก็ท่วมขยะท่วมไอ้ผ้าปูบ่อ อืมแล้วก็ผ้าปูบ่อก็จะอยู่ในน้ำได้ตลอดเวลา อืมริมขอบบ่อนี่ก็ เมื่อ แบบนี้แล้วเนี่ย ก็สามารถนำ อ่าพืชต่างๆมาปลูกได้หรือว่าเออผักกระแยงผักบุ้ง เอาปลูกน้ำขอบบ่อนี่ตามขอบบ่อนี่ อ่า เพราะว่าน้ำมันมันเออขึ้นมาทั้งสี่ด้านมันไป ก็สามารถปลูกผักได้ อ่าหรือว่าปลูกเอ่อ พวก ผักที่อยู่ในน้ำมันไปพวกผักบุ้งพวกผักกระแยงพวกผัก อ่า ผักไผ่น้อยผักอิหยังไปจังซี่ล่ะผักที่ว่าเป็นพืชน้ำเนี่ยเขาก็สามารถเอาน้ำมาปลูกได้ มาปลูกตามขอบบ่อเนี่ย เวลานั้นเขาก็เวลาเขา เติบโตมาเขาก็ใหญ่ขึ้นมาเขาก็จะเลื่อยลงไปในน้ำในบ่อมันเถอะ อ่า ก็สามารถสามารถเก็บกินเอ่อได้เราก็เป็นที่ เป็นร่มเงาอาศัยของของสัตว์น้ำที่เขาจะปล่อยลงไปในบ่อนี่ อ่า ทางหนึ่งคือกัน สามารถปลูกได้การเก็บริมบ่อก็เก็บในลักษณะนี้ล่ะ เมื่อเขาจับระดับน้ำแล้วก็ เก็บขอบบ่อให้ เอ่ออยู่ในระดับเดียวกันได้ทั้งเบิดแล้ว มันจะเป็นลักษณะแบบ ริมขอบบ่อสี่ด้าน เมื่อจับระดับน้ำเบิดทั้งสี่ด้านแล้ว เอ่อเซาะขอบบ่ออยู่ในระดับเดียวกัน อ่าในระดับเดียวกันทั้งเบิด อ่า ขอบบ่อเนี่ยอยู่ในระดับนี้ อ่าก็จะมาตอกริมยึดไว้ ตอกตัวยึดไว้เนี่ยตอกตัวยึดผ่าไว้บ่ให้มันไหลลงมามันไปตอกตัวยึดไว้ แล้วเราก็เอาดิน อ่า ที่ว่ามีหญ้าน้ำก็ได้ เพราะว่า เมื่อ เอาดินมาใส่ขอบบ่อนี่แล้ว ถ้าเราหดน้ำหรือว่า น้ำฝนตกลงมาหญ้าเขาเกิดเขาก็จะ อ่า ยึดหน้าดินไว้ยึดดินตัวนี้ไว้วันไปอ่า นี่อยู่ในละอยู่ในลักษณะนี้ ทั้งสี่ด้านเลยทั้งสี่ด้าน ลักษณะเดียวกันเบิด อ่าฝั่งพุ่นก็อยู่ในลักษณะเดียวกันแต่ว่าได้ เอาดิน อ่าขึ้นมากบพยางไว้แล้ว เมื่อน้ำมันเต็มบ่อ มันก็สิอยู่ในระดับนี้ อยู่ในระดับนี้ อยู่ในระดับนี้ไปนะไปคืออยู่ในน้ำได้ตลอดเวลาพยาง เอ่อเฮาก็ยืดอายุเอ่อการใช้งานของพยางไป เราก็สามารถปลูกพืช เอ่อ หยังก็ได้ใส่ริมขอบบ่อเนี่ย เอ่อพวก พืชน้ำต่างๆพวกผักบุ้งพวก ผักกระแยงสามารถปลูกในขอบบ่อได้ แล้วก็ เช่นปลูกผักบุ้งเนี่ยเขาก็สิเลื่อยยามเขางามเขาก็สิก็สิเลื่อยลงมาในน้ำในบ่อนี่ล่ะ ก็สิเป็นเอ่อร่มเงาเป็น ที่หลบซ่อนของสัตว์ อ่าน้ำที่เขาปล่อยลงไปในบ่อมันเอาไป อ่าสิปล่อยหยังก็ได้เอ่อสิปล่อยหยังก็แล้วแต่ มันเอาไปแต่นี่ก็ อาจจะทำการปล่อยกุ้งฝอย อย่างเดียวได้แยกบักหอยออกไปแล้วเพราะว่าถ้ามันเลี้ยงปนกับบักหอยเชอรี่สีทอง อ่าบักหอยเชอรี่สีทองเนี่ยพืชน้ำที่เขาเอามาปล่อยเนี่ยหอยเชอรี่มันจะกินเบิดนะไปพวกพวกแหนพวกจอก อ่าพวกปักตบชวาเนี่ยเมื่อเขามาปล่อยเนี่ย อ่าเพื่อเป็นที่อ่า อาศัยของกุ้ง มันนะไป เออแต่ว่าหอยเชอรี่เขาก็กินเบิด ตายเบิดใกล้ตายเบิดแล้วนี่เพราะว่า เอ่อหอยเชอรี่สีทองมันกินหากผักตบชวานั่นไปเนี่ย อ่าผักตบชวาเนี่ยจะบ่มีหากเลยล่ะเขากินเบิด เลยแยกผักอ่าแยกหอยเชอรี่สีทองออกมาไว้บ่อหนึ่งต่างหาก อ่าไว้บ่อหนึ่งต่างหากเลย อ่าเนี่ยหากบ่มีเลยเนี่ยผักตบชวาเนี่ย หอยเชอรี่กินเบิด จอกแหนเมื่อก่อน อ่าพี่น้องก็ย้อนไป ชมคลิปก่อนๆได้ที่ลือทำการลือบ่อที่ว่ามีอ่า เนี่ยสาหร่ายหางกระรอกหลายๆ แล้วก็มีผักแปะแล้วก็มีผักตบชวาหลายๆแบบเนี้ยแน่นบ่อเลย แต่ว่าเมื่อเอาหอยเชอรี่สีทองลงมาปล่อยแล้วเขากินเบิดนี่มีแต่สิตาย ไงบ่ได้มันไปกินหากเบิดแล้วเนี่ย หอยเชอรี่สีทองเขากินหากมัน ก็เลยจำเป็นจะต้อง แยกบ่อออกมาไว้ต่างหาก เพราะว่าพืชน้ำต่างๆนี่เขากินเพิ่งเบิด แม้แต่เอ่อ ผักกันจองผักกันจองผักผักไผ่เนี่ยผักไผ่ใหญ่เนาะเนี่ยผักกันจองเนี่ย ก็กินเอามาปล่อยลงมาได้ปลูกมาได้กินเบิด ผักบุ้งก็กิน อืม กินเบิดผักแปะแห้งกินดีแหนกินเบิดเลย พวกสาหร่ายที่เอามาปล่อยเนี่ยแหนบ่อเมื่อก่อนทำการรื้อบ่อออก มีแต่แหนกับผักแปะ แต่ตอนนี้เกลี้ยง เชอรี่สีทองกินเบิด ก็เลยจำเป็นจะต้องแยกบ่อออกมาแล้วก็ อ่า กั้นเขาไว้ให้เป็นเขาเป็นสัดส่วนอยู่ต่างหาก แล้วก็จะปล่อยกุ้งฝอยบ่อนี่ คันทดลองเอ่อเบิ่งต่อไปว่าจะได้กินบ่ อืมแต่ว่าก็น่าจะได้กินเพราะว่า เอ่อช่วงก่อนเปิดบ่อออกบ่อนี่ก็ปล่อยกุ้งฝอยลงไปก็ เอ่อแบบธรรมชาติบ่ได้ให้อาหารเขาก็เขาก็ เอ่อออกไข่มีการเจริญเติบโตอยู่สังเกตเบิ่งเพราะว่าเอ่อก็ได้ ได้กินอยู่ อืม ลองปล่อยลงไป ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปแล้วครับ